ในส่วนของบริเวณของ แขนนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็ล่องบริเวณมือนะครับ ช่วงบริเวณแขนนะครับ จะต้องมีความลึก นะครับ เห็นไหมครับ จะลึกมากๆนะครับ แล้วก็จะมีความคมชัดสวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวผมเอียงให้ดูเห็นไหมครับ ก็จะลึกมากๆเลยนะครับ คมชัดสวยงามนะครับ ตรงส่วนนี้เห็นไหมครับ ให้ข้างหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ ตรงส่วนนี้ เห็นไหมครับ ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะครับบริเวณมือนะครับ บริเวณแขนนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ บริเวณของสะดือนะครับ จะต้องมีสะดือนะครับ ก็จะมีความ ลึกนะครับเห็นไหมครับ ก็จะเป็นลักษณะของสะดือนะครับ